ภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นจะให้เธอมีดีนะเออ เพราะรักและห่วงใยภูมิคุ้มกันที่ฉันนั้นได้ให้ไปมีเต็มหัวใจ รับไว้ดูแลกันและกัน
ก็จะซ้ายก็จะสบายไม่สับไม่ซ้อน
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับ
ยกมือขึ้นค่ะ
พวกเราและทีมงานอยากให้คนป่วย
น้อยลง
น้อยลงครับผมวันนี้ใครไม่ป่วย Insight เนี่ยยังอยู่เรื่องเดิมครับ ในเรื่องของน้ำมันสกัด Ze-Oil น้ำมันสี่ชนิดครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้แหละค่ะ เราจะได้รู้จักคุณประโยชน์ของน้ำมันสกัดเย็นทั้งหมด
อืม
สี่ ชนิดแล้ว
ครับผมว่าน้ำมันสกัดเย็นสี่ชนิดนะครับจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ เห็นว่าที่โรงงานแห่งนี้ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยอะค่ะคุณตุ้ยคะ
ใช่ครับ ของเราจะเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี เนี่ยคือของเราจะเป็น Codex คือมันจะเป็นมาตรฐานสากลที่เขายอมรับนะฮะคือส่ง
ครับ
ค่ะ
ออกคืออะไรได้เลยครับ
ทั่วโลกเลยเหรอคะ
คือครับ
จี เอ็ม พี ระดับที่ส่งออกได้ไปทั้งยุโรปอเมริกาได้หมดเลย
ครับผม ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นในวันนี้ครับผมพักสักครู่แล้วมาชมกันต่อครับ
ดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
Ze-Oil คุณประโยชน์จากน้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่ ชนิด thearokaya คลินิก เราจริงจังเรื่องการนวด หนังสือใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่ม สี่ ตอน Thailand Style ที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขา thearokaya ช็อป ร้านจำหน่ายสินค้าสุขภาพ
อากาศดีจังเลยอ่ะคุณนกครับผม
มาก
นะครับกลับเข้าสู่ช่วงใครไม่ป่วย Insight นะครับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของน้ำมันสกัดเย็นทั้งสี่ชนิด
ค่ะ
Ze-Oil กันอยู่ครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่ามาคราวนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึก
ครับ
ไป insight เรื่องของการผลิตน้ำมันสกัดเย็นทั้ง สี่ ชนิดกันเลย เรียกได้ว่าวิธีการผลิตเนี่ยนะสำคัญมากๆ
ครับผม อืม ครับ
แล้วเขาใช้รูปแบบเม็ดเนี่ยเป็น softgel ด้วย
softgel นะเขาบอกว่าเจลาตินที่นำมาผลิตตัว softgel เนี่ยนะครับเป็นเจลาตินเขาเรียกเกรด
ค่ะ
เอ เลยครับทำให้
อืม
ของที่ผลิตออกมาแล้วเนี่ยนะครับบอกว่าสวยงามเหมือนอัญมณีเลยครับ
โอ้โห แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อืม
ไม่เคยมีใครที่จะได้เห็นขั้นตอนการผลิตแบบนี้อย่างแน่นอน
ครับ ครับผมรายการเรา
ครั้งแรกเลย
รายการแรกเลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับมาทวนความรู้กันหน่อยดีกว่านะครับน้ำมัน Ze-Oil เนี่ยประกอบด้วยน้ำมันอะไรบ้างอืม
ดีค่ะ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม
อืม
น้ำมันจมูกข้าวแล้วก็งาขี้ม้อนค่ะ
ครับผมทั้งสี่ชนิดจะมีประโยชน์ยังไงวันนี้ติดตามชมกันได้แน่นอนครับผมแล้วเราจะไปยังไงกันดีครับ
อ้าวคุณถามแปลกๆอีกแล้ว อุ้ยตาย
อ่ะ
อยู่สถานีรถไฟ
ครับ
จะไปเครื่องบินมั้งคุณ
เออนั่นน่ะสิไปเครื่องบินไม่ได้นะ
เออ ไม่ได้ได้ไง
อยู่ทางรถไฟก็ต้องไปรถไฟสิครับคุณ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวดิฉันไปรถตู้ดีกว่า
เชิญคุณรถตู้เลยครับ
เออเออ
ไปเลยครับไปเลยครับ
เจอกันนะ เจอกันที่โรงงาน
เจอโรงงานสบายมากรับรอง
เออเออเออโอเคเจอกัน
ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้พูดถึงน้ำมันสกัดเย็น สี่ ชนิด Ze-Oil ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ในสัปดาห์นี้เราจะบุกไปดูกรรมวิธีการผลิตกันถึงในโรงงาน กับคุณสุพนนท์ปฏิยัติโยธินกันครับ
ที่นี่ทำอะไรบ้างคะคุณกื้อคะ
อ๋อที่นี่ก็มีทำหลายอย่างครับ ส่วนตัวโรงด้านหลังเนี่ยจะเป็นบรรจุแคปซูลอย่างเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ จะเป็นแคปซูลแบบ softgel ผม
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีระบบเขาเรียกว่าการผลิตเนี่ยนะต่างจากที่อื่นครับผมคือว่ามาตรฐานสูงมากๆจริงๆนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเนี่ยมีคุณภาพสูงจริงๆครับ
ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็เลยขออนุญาตนะคะให้คุณกื้อพาเราสองคนแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
อืม ครับ อืม
ครับ
เข้าไปดูขั้นตอนการผลิตข้างในได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ห้องแรกจะเป็นห้องผสมวัตถุดิบครับ
ครับ
ถังที่เห็นด้านหลังเนี่ยจะเป็นถังหลอมเจลาติน
ครับผม
ที่จะใช้ในการทำเปลือกแคปซูลแล้วส่วนถังด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นถังผสมน้ำมัน
ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะเอาลงในถังผสมแล้วข้างในนี้จะเป็นภาวะสุญญากาศด้วย
ครับ
ไม่ให้มันมีความชื้น
อื
ครับไม่ให้มี
อ๋อ
ม
ความชื้นเกิดขึ้นจะทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็เก็บได้นาน
ไม่นานนะมันจะไม่
ครับผม
ค่ะ
ชื้นไม่ไม่เสียไม่ขึ้นราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลังจากผสมน้ำมันเสร็จเราก็จะถ่ายน้ำมันใส่ถังเพื่อเตรียมไปผลิตที่เครื่องบรรจุแคปซูล
อ๋อกันเลย อ๋อฮะ
ตัวเจลาติ
อ๋อ
ครับ
นก็จะถ่ายใส่ถัง
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ส่งไปที่เครื่องจักรอีกตัวหนึ่ง
โอเคครับเห็น
อ๋อจะเป็นอีกห้องหนึ่งใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
ความพิเศษของเจลาตินที่ที่ทำอยู่ที่โรงงานนี้คืออะไรครับ
ครับ ครับเราจะซื้อเจลาตินเกรดคุณภาพที่สูงที่สุด
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะฮะมาใช้ในการผลิต
ครับ
เพราะงานของเราเนี่ยเราจะเน้นที่เปลือกบางใสแวววาวนะฮะแล้วคุณภาพ
อืม
อืม
ของเม็ดเนี่ยจะสูง softgel ที่เราผลิตออกมาเนี่ยจะมีความแข็งมาก
ครับ
มันจะเหมือนกับข้าวเกรียบฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราเปิดขวดเปิดอะไรทิ้งไว้
ค่ะ
ครับ
มันก็จะกลับมานิ่มๆ
อ๋อมันจะ
อ๋
ครับ
นิ่มๆครับ
อ
ถ้านิ่มต่อจากนั้นอีกมันก็จะติดกันเป็นพวงองุ่นเลย
ค่
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นถ้าเราถือคือเสื่อม
ะ
เออ
คุณภาพ
แล้วเขาบอกว่าเจลาตินที่นี่เวลาทำเสร็จแล้วมันจะเหลือเนาะมันจะมีส่วนหนึ่งได้ใช้ส่วนหนึ่งเหลืออันนี้ก็ต้องไม่มีไม่มีการรีไซเคิลกลับไปใช้
ใช่ครับ ครับ ก็ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะฮะของเราจะไม่รีไซเคิลเลยครับ
ครึ่ง
เพราะว่ามันจะทำให้เม็ดแคปซูลที่เราผลิตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะขุ่นนะฮะมันจะ
อืม
อ๋อ
ขุ่นแล้วมันก็จะไม่สวยงามคุณภาพมันก็จะด้อยลง
ครับ
ความเหนียวความยืดหยุ่นของเขาก็จะน้อยลง
อืม ครับ
ค่ะแล้วเอาไป
อืม
ก็คือประมาณห้าสิบห้าสิบอ่ะคือทำครึ่งทิ้งครึ่งนะครับ
อ่าฮะ
ดูห้องบรรจุแคปซูลเลยครับ
อ๋
ครับผม
ครับ
อ
คุณกึ้งเขาเรียกแคปซูลนะเราเรียกอะไรนะ
ห้องไหนเอ่ย เออแล้วเรียกอัญมณี
อันนี้ไม่
ครับ
เออ
<laughs> นะครับโอ้นี่เองนะ
ห้องนี้เหรอคะ
ครับ
นี่คือขบวนการ
อันนี้คือเมื่อกี้ที่เราเตรียม
อืม
ตัวเจลาติน
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวน้ำมันที่ผสมแล้วนะฮะก็คือจะเป็นสองถังข้างในถัง
ค่ะ
อืม
ซ้ายถังขวา
ครับ
อื
อ่าแล้วก็มาเข้าเครื่องบรรจุ
ม
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
บรรจุเสร็จก็จะเป็นแคปซูลไหลออกมาอย่าง
อ๋อ
อุ้ยแต่มันใสมากเลยนะคะ
ที่เห็น
ครับผม
เนาะ
อ่า
อ่าโหนี่มันสายปิ้งเลยนะ
แล้วก็
ค่ะ
คือแบบว่า
จะไหลลงไปแล้วมันก็จะมีอุโมงค์ลมตัวนี้จะเป็นตัวดูดความชื้นออกจากเม็ดเพื่อผึ่งให้มันเซตตัว
ครับ ครับ อ๋
อ๋
ดีขึ้น
อ
เสร็จ
อ
ครับ
แล้วก็จะถูกส่งผ่านไปผึ่งแห้ง
ครับ
สี่สิบแปด
ค่ะ
ชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะส่งข้ามไปแผนก คิวซี
ครับอ
ค่ะ
นะเพื่อตรวจสอบคุณภาพของเม็ด
ืม
เห็นว่าที่โรงงานแห่งนี้ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ด้วยอะค่ะคุณกื้อคะ
ใช่ครับของเราจะเป็นมาตรฐาน จี เอ็ม พี เนี่ยคือของเราจะเป็นโคเด็กคือมันจะเป็นมาตรฐานสากลที่ที่เขายอมรับนะฮะคือส่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
ออกคืออะไรได้เลยครับ
ทั่วโลกเลยเห
อ๋อ
คือครับ
รอคะ
เป็น จี เอ็ม พี ระดับที่ส่งออกได้ไปทั้งยุโรป
ครับผม
อ
อเมริกาได้หมดเลย
ครั
ืม
ญี่ปุ่นเลย
บก็ค่อนข้างทำยากกว่าจะได้
<laughs> กว่าจะได้
ครับ นี่ก็คือการผึ่งแห้งเพื่อให้มันเซตตัวลงเนี่ยมันจะมีตัวเครื่องลดความชื้น
อื
อืม
นะฮะมีเครื่องลดความชื้นนะฮะแล้ว
ม
ครับ
ก็ถาดที่ผึ่งก็จะเป็น รูตะแกรงที่อากาศวิ่งผ่านได้ตัวนี้จะต้องมีการควบคุมความชื้นอุณหภูมิ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะมีฟอกอากาศฆ่าเชื้อโรคเวลามาถึงห้องนี้ก็มาผึ่งอีกสี่สิบแปดชั่วโมง
ครับใช่ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทำไมเขาจะต้องมีแบบเขย่าอย่างนี้ด้วยอะคะ
อ๋อเขาต้องพยายามทำให้เม็ดยาเคลื่อนไหวแรกๆเนี่ยก็ทุกชั่วโมงพอหลังจากผ่านสิบสองชั่วโมงไปแล้วก็เหลือ
ครับ
สองชั่วโมงต่อหนึ่งครั้ง
อ๋
เขา
อ๋อ
อ
ต้องพยายามอย่าให้เม็ดยาเนี่ยตากอยู่ในลักษณะข้างใดข้างหนึ่งนานๆเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
มันจะเกิดการเบี้ยวครับ
อ๋อผิดรูปทรงไปได้
อ๋อ คือต้อง
ครับ
เบี้ยวอ๋
ต้องพลิกไปพลิกมาเนาะ
ก็ต้องคอยเหมือนกับเลี้ยงลูกอ่อนเลย
อ
อ๋
ครับ
ค่ะโห
ครับเพื่อให้
อ
ประคบประหงมเลย
มันออกมาเป็นทรง
ครับ
กลมที่ได้มาตรฐานจนกว่ามันจะเซ็ตแข็งตัวจนได้ที่
ครับ
สี่สิบแปดชั่วโมงนั่นนะคะดีมาก
ใช่ครับเวลาเขาทำเสร็จในขั้นตอนนี้เขาก็จะเคลื่อนย้ายไปอีกแผนกหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นแผนก
อ๋อ
คิว ซี ตรวจสอบคุณภาพของเม็ด
ค่ะ
ครับ
ว่ามันอ่ามันเบี้ยวเสียรูปไหมครับแล้ว
ได้รูปไหม
อืม
ก็น้ำมันที่ฉีดเข้าไปบรรจุภายในเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีฟองอากาศไหมครับ
เหมือนคัดแบบเพชรพลอยเลยนะ
ถูกค่ะมันละเอียดมากเลยนะคุณกื้อนะ
ครับ อันนี้คือจะคัดคุณภาพนะฮะ
ครับผม อืม
ของตัวแคปซูลก็คือมีการคัดแยกที่เบี้ยวนะฮะที่
ครับคือครับ ครับ
ค่ะ
เบี้ยวที่มีจุดดำ
ครับ
นะฮะที่เกิดจากความร้อนในส่วนการหลอมเจลาตินนะฮะซึ่ง
อืม ค่ะ
ครับ
มันจะอยู่ในเนื้อในเจลาตินแต่ว่าส่วนน้อยมากๆฮะแต่เราก็พยายามที่จะไม่ให้มีการหลุดรอดออกไป
ครับ ครับ
ตัวนี้ของเราต้องทำลายฮะ
ต้องทำลายทิ้งเหรอครับ
ครับเราจะไม่ปล่อยให้ให้ให้
ทิ้งเลยเหรอ
ไม่เสียดายเหรอครับอย่างนี้
ออกไปเสียดายไม่ได้ครับเราเป็นอุตสาหกรรม
โอ
ครับ
เออ้
เราต้องให้มีแต่ที่มีคุณภาพที่ออกไปให้ผู้บริโภคตัวนี้คือเราต้องใช้คนมาดูเพราะว่ามันยังไม่มีเครื่องตรวจสอบที่
อ๋อ คือ เออนะ แต่มัน
ที่สามารถจะตรวจสอบ
อืม
ได้ละเอียดขนาดนี้นะ
หรือเป็นคิวซี ได้ขนาดเท่าที่คนทำ
ค่ะ
นี่คือการบรรจุขวดใช่ไหมครับ
ครับ เป็นการบรรจุขวดโดยจะใช้เครื่องบรรจุ
ตอนนี้เราจะได้อัญมณีนะครับที่เป็นน้ำมันคุณภาพเนี่ยนะครับของ
ครับ
Ze-Oil เนี่ยนะครับ ทุกขวดที่ได้เนี่ยนะครับอย่างขวดนี้ก็ประมาณ หกสิบเมตรใช่ไหมครับ
ครับ เครื่องจะนับครับ
ตัดออโต้
พอหกสิบปุ๊บเขาก็จะหยุด
ครับ
แล้วเขาก็จะจ่ายเม็ดลงมาหกสิบ
อ๋อ
หลังจากบรรจุเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ
มีขั้นตอนการใส่ซิลิก้าเจลไว้ภายในขวดเสร็จแล้วก็จะปิดฝาด้วยกระดาษฟอยล์หนึ่งชั้นนะฮะแล้วก็จะมีการปิดฝาข้างนอก
อ๋อ ครับ อืม ได้มาแล้วครับผมเขาเรียกว่าสดสดร้อนร้อนเลยทีเดียวนะครับหกสิบเมตรนะครับในขวดนี้นะครับแล้วก็เต็มไปด้วยคุณภาพอย่างดีเลยครับอืม
ได้แล้ ว ใช่แล้วค่ะ ใช่พร้อมส่งถึงมือผู้บริโภคได้อย่างมั่นใจด้วยนะคะ
ครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณกื้อนะครับคุณสุพนนท์ปฏิยัติโยธินนะครับเจ้าของโรงงานพรขวัญออร์แกนิกแฟคทอรี่แห่งนี้ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณกื้อ
ครับ
ครับผม กลับมานั่งคุยกันนะครับตอนนี้เราได้ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วนะครับเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เรียกเราเรียกกันว่า Ze-Oil ใช่ไหมครับ Ze-Oil ถ้าคุณรุตบอกว่าก็คือ
ใช่แล้วค่ะ
Ze-Oil
สี่น้ำมันสกัดเย็นสี่ประเภทสี่อย่างนั่นเอง
สี่ สี่ประเภทแต่จริงๆนี้เขามีสูตรลับนะข้างในนี้มีอีกหลายอย่างนะครับแต่หลักๆนะเนี่ยสี่อย่างนี้แหละนะครับอืม
เออ ค่ะ ใช่ แต่เมื่อกี้ที่เราไปดูกันมานะคะเรียกว่าขั้นตอนการผลิตแต่ขั้นตอนดูแล้วมันก็เหมือนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลัง
ใช่ใช่ ครับ
ก่อนที่จะมากลายเป็นน้ำมันสกัดเย็นทั้งหมดสี่ชนิดที่รวมกันตรงนี้เนี่ยมันยากกว่าใช่ไหมคะคุณรุตคะ
ครับ ครับ อืมใช่ครับ
คือเราต้องตั้งสมมติฐานเลยนะฮะว่าทุกวันนี้เนี่ย
ครับ อืม
ปัญหาที่ผู้ป่วยเจอเนี่ย
ครับ
หรืออาหารการกินที่เราเจอกันเนี่ยมันไปกระทบที่ไหนมากที่สุด
อืม
อ่า
ที่เราเจอปัญหาทุกวันนี้คือกระตับ
ใช่
ค่ะ
อ๋อแน่นอนเลย
ไขมันพอกตับคอเลสเตอรอล
ครับ
อืม
สูงผมก็เลยหาวิธีการคิดกับคุณหมอเราก็ทำยังไงให้หลอดเลือดสะอาด
อืม
ให้ตับสะอาด
อืม ครับ
ตัวนี้มันจะตอบโจทย์ที่ทำให้ตับสะอาดกับหลอดเลือดสะอาดถ้าตับสะอาดนะครับเลือดเนี่ยไหลเวียนผ่านตับเนี่ยสามนาทีนะฮะทั้งร่างกายเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
ต้องไหลเวียนผ่านตับ
ค่ะ
ถ้าตับสะอาดมันก็สามารถนำส่งสารอาหารต่างๆได้ดีดึงสารพิษออกไปได้ดี
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
นี่คือหัวใจของผมที่ทำตรงนี้เลย
อืม หัวใจนะครับ
อ๋อเราใช้เวลานานไหมคะกว่าจะคลอด
ครับ
<laughs> หัวใจสำคัญตรงนี้ออกมาได้เนี่ยค่ะ
<laughs>
สามปีฮะสามปีหมอนี่ก็จะเอาไป
คุณรุต สาม
ครับ
ให้คนไข้ทาน
ครับ
แล้วผลปรากฏว่าคนไข้ไปทานเนี่ยโรคที่เกี่ยวเรื่องหลอดเลือดนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
หนึ่งเพราะตัวนี้มันเพิ่ม เอช ดี แอล สูง
ครับ
ตอนนี้องค์การอนามัยโลกบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้
ครับ
เอช ดี แอล คือไขมันตัวดีในเลือดให้สูง
ครับ ให้สูงที่สุดเท่าที่
อืม
ให้สูงที่สุด
จะทำได้ ครับ
ตัวนี้มันช่วยได้หนึ่งมัน
ค่ะ
อืม
ตอบโจทย์ตัวนี้แล้ว
อ่า
ครับ
นะครับสองมันเป็นล้างล้างไขมันในเลือดได้
ฮะ
ครับ
สามมันเกี่ยวกับตับ
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้โรคเกี่ยวเรื่อง หลอดเลือดหัวใจ
หลอดเลือดหัวใจอ่า
ค่ะ
โรคเบาหวานโรคความ
เบาหวาน
อืม
ดัน
ครับ
โรคไตโรคตับ
โรคตับ
ค่ะ
อืม
นะครับโรคอัมพฤกษ์อัมพาตอัลไซเมอร์พาร์กินสัน
ครับ ครับ
มันเลยดูว่าเฮ้ยทำไมมันครอบจักรวาลอย่างนั้นจริงๆแล้ว
อ่าใช่
อ๋อ
หลอดเลือดมันสะอาด
ครับ
ค่ะ
มันก็สามารถนำส่งสารอาหารได้ดีหลักมันอยู่ตรงนี้เลยฮะ
อืม ครับผมเอา
เซลล์มันก็ฟื้นนะฮะ
ครับผม
ค่ะ คุณรุตค่ะแล้ววิธีการรับประทาน Ze-Oil สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆ ที่เราพูดคุยกันนะคะ รวมถึงคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ว่าอยากดูแลเรื่องของหลอดเลือดของตัวเองเนี่ยควรจะทานยังไงคะ
ถ้าคนปกติอ่ะทานก่อนนอนก็ได้นะครับก่อนนอนทานสองเม็ดหรือสามเม็ด
ค่ะ
ครับ
นะครับมันจะไปช่วยกระตุ้นร่างกายอันนี้สำหรับคนที่เป็นปกติ
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ปกติก็เหมือนกับว่าถ้าคนไม่ปกติเนี่ยไม่สบายมาก
ค่ะ
ครับ
จะทานยังไงก็เหมือนเปรียบเหมือนรถสิบล้อ
ครับ
ไม่สบายก็เหมือนรถสิบล้อ
ค่ะ
อืม
นะฮะเราจะเอามอเตอร์ไซค์ไปลากมันไม่ได้
เป็นไงฮะ
โอ้โห ไม่ไหว
อ๋อ
เห็นภาพนะฮะ
มั้งคะ
ครับ
นะครับเราก็ต้องเอารถที่มันระดับเดียวกันเข้าไปลากก็
ไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ครับ
อาจจะทานมากขึ้น
อ
นะครับ
อ๋อครับผมอ๋อให้มันให้มันละลายออกมาได้ให้เยอะที่สุดเท่าที่
ืมเพิ่มปริมาณหน่อย
ใช่ครับ
ทำได้นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะ อย่างนี้ทานในปริมาณที่เยอะๆ
อืม
แล้วมันไม่เป็นอะไรกับร่างกายเหรอคะ
มันไม่เป็นไรกับร่างกายเพราะมันเป็นอาหาร
ครับ
มันเป็นอาหารเป็นยา
อ๋อ
นะฮะก็เรียก functional food
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับก็เวลาทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็ให้ทานน้ำตามเข้าไปเยอะๆนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อมัน
อืม
อืม
จะไล่ของเสียออกไปจากร่างกาย
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ได้ทั้งก่อนอาหารหลังอาหารท้องว่างได้หมดเลย
ครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก่อนอาหารนี่จะดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
อาหารจะดีกว่าครับ
นะครับ ก่อนอาหารจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะได้ดูดซึมได้ง่าย
อืม
อือ
ครับ
แล้วมันจะมีทริคนิดนึงนะฮะ
หือ
ครับ
ถ้าคนต้องการผอม
ครับ
ทานก่อนอาหารสองเม็ด
ครับ
แล้วตามน้ำไปสักสองแก้วสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับ
มันจะไม่อยากอาหารเลย
โอ
อ๋อ้ โอ้โห
มันจะไม่อยากอาหารเลยแต่ถ้าคนอยากจะอ้วนทานหลังอาหารถ้าสองเม็ดหรือ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สามเม็ดหลังอาหาร
อืม ครับ
มันจะทำให้อ้วน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปคุยกันต่อนะครับว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย Ze-Oil จะช่วยได้อย่างไรครับกับใครไม่ป่วย Inside Ze-Oil ครับ
แต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณรุจสุวรรณเสรีเกษมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณรุตครับ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าช่วงหน้าใครไม่ป่วยอินเทรนด์รอคุณผู้ชมอยู่จะเป็นเรื่องราวอะไรต้องติดตามสักครู่เดียวค่ะ
ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น